Just for the picture. เขาด่ามาก็เอา
ต้นนี้แบบลูกกลม
And for our uh, evening and morning prayer. On the right here, that's the largest pond called the Dragon Pond. เรียกว่าบ่อมังกรเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุด Very deep, at least twenty meter deep, like four five story high. อ่าลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรเจ้าค่ะ ไม่ไม่ต่ำยี่สิบ เมตร ประมาณ สี่ ห้า หก ชั้นของตึกนะคะลึกมาก คุณแม่สั่งขุดบ่อนี้บ่อแรกเลย เพื่อกักเก็บน้ำฝนเจ้าค่ะน้องๆปปากยอด้วย ก็จะเป็นส่วนที่พักเจ้าค่ะนอกนั้นก็จะมีบ้านกระจัดกระจาย And they are from uh, uh, the hill tribe, from the mountain. Uh, fit two people. We have two beds inside, okay? So when you come in for the maternity retreat or even just come in to stay for overnight, you are welcome. There's going to be like a, a donation fee to stay on this side, okay? There's a bathroom inside. It's very cozy and convenient. The largest one would be the last three one, hold six to seven people. หลังใหญ่สุดอยู่ได้เจ็ดหกถึงเจ็ดแปดเก้าคนเจ้าค่ะ ถ้าเป็นคนไทยนะ
รู้จะพูด ครับมีอะไรลูก
ข้างในมีห้องน้ำมีเตียงให้พร้อมเจ้าค่ะ
เจ็ดวัน
ท่านใดจะมาเยี่ยมหุบเขาบ่อยๆ
ยี่
มาเป็นกำลังใจให้คณะนักบวชแล้วก็ชุมชนที่นี่
น่าว่าแล้วไงแม่อ้อยบอกว่าเจ็ด
แล้วก็ท่านก็จะมาพักที่นี่เจ้าค่ะ
บอกแม่อ้อยเลยว่าขายตัวหนึ่งไปหามา
อันนี้เราเข้ามาในเขตตาราฟาร์มเจ้าค่ะก็จะเป็นเจ้าค่ะ
อ่าอ่า
ที่นี่คณะแม่ชีท่านจะทำงานคือการภาวนา มันดีมันดีสุดๆเลยอะทั้งสะอาดแล้วก็มีวิตามินสูง แล้วก็ดีท็อกซ์ร่างกายไปด้วยในตัวเจ้าค่ะ ฉะนั้นสิ่งแรกคือดื่มน้ำมะพร้าวเยอะๆเจ้าค่ะ จากนั้นก็จะสอนวิธีให้ดูแลตัวเองบำบัดตัวเองได้ปุ๋ยธรรมชาติทานแล้วสบายใจนะคะ ผักก็จะหวานกรอบแล้วปลูกผักสลัดเอง Here we grow a lot of uh, uh, lettuce, many type of lettuce. ตอนนี้ก็บางส่วนก็เสร็จแล้ว สามารถพักได้เช่นกันเหมือน You see, the interior designer volunteer คุณแม่ our founder to finish up. So until now, none, uh, not many of them finished. But the one that's already done is very beautiful inside.
กลับเลยนะครับ
ที่คุณแม่เริ่มมาปลูกเริ่มสร้างนี่เป็นการเยียวยาคณะนักบวชคือผู้หญิงให้ขึ้นไปเก็บ บางคนก็มีปัญหาซึมเศร้าบ้างอะไร
ถอดรองเท้าแล้วก็ค่อยเข้าไปนะครับ
You can take your shoes off right here.
Picture, I asked you where is just for the picture. Not impermanent. It's not gonna stay the same. It will deteriorate, and then you know things change. It's not gonna be the same all the time. Like this, you come here now, it looks so beautiful, nice, and you know. I bet next time you come in, it's gonna be different. This can protect from the sun, but not the rain. So when the rain come down, it comes straight down. So when we sit for our chanting, we have to make sure we know, you know, what's gonna be. But when we sit, we don't want to get up unless unless we have to. But when we sit, sometimes it's rain, we just sit there and finish our chanting. เขาด่ามาก็เอาด่าไปก็ด่าเธอ ถ้าเราไม่รับแอ่นอกรับ เราก็ไม่โดนลูกศรใช่ไหมด่าเธอก็ถ้าเราไม่ใช่เธอ เราก็ไม่เดือดร้อนถูกไหมอ่ะ
แต่มันมันก็อดไม่ได้ค่ะนี่
ค่ะใช่แต่ตอนนี้
พวกเราเรายัง
they wait like one only one particular day.
ไปถึงซ้ำถึงไม่นะ
What up the
นะ โอ้
Two months after uh, that uh, it takes a lot of people to well, at the same time uh, we would chant to care about them. And it, it's a big process. Uh, it's a very nice to see. And up here is something that we highlight because so many important activities like ceremony. A lot of big monks visit. ประวัติประวัติย่อๆ I'm telling him the story.
ค่ะ
อ่าประวัติย่อๆของท่านนี่อ่าแต่ก่อนที่นาลันทาอินเดียจะมีองค์เหมือนกันองค์ดำเนาะที่ที่อินเดียนะเจ้าค่ะอ่าเขาพยายามพึ่งอะไรใครสมัยก่อนเนาะก็เลยนำลูกหลานมาวางหน้าองค์ดำแล้วอธิษฐานจิต แล้วก็เอาน้ำมันจันทน์น้ำมันเนยสมัยก่อนเนี่ยเอามาลูบองค์ดำขอให้ลูกหลานหายป่วย ปรากฏว่ากี่คนกี่คนที่เอามาอธิษฐานกับองค์ดำหายป่วยแถมไม่พออ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง ก็บางชาวบ้านเรียกท่านอีกชื่อหนึ่งคือหลวงพ่ออ้วน เพราะว่าเด็กๆที่เอามาตอนแรกมาผอมนะอ่าปรากฏว่าอ้วนอ้วนทุกคน จากนั้นก็ปากต่อปาก ชาวบ้านก็เริ่มรู้ใครไม่สบายอ้าวไปอธิษฐานจิตก็เลยมีอีกนั่นมีตรงนั้นจะเขียนว่าอ่าเป็นพระนิรันตรายคืออันตรายทำอะไรไม่ได้ก็นี่ไงขณะเขาจะเผาท่านยังไม่ไม่ยังไม่หนี
มัน
ผู้คนได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติได้มาศึกษาธรรมะได้เข้ามาพักกายพักใจ
ต้นเบาบับ อันนี้แบบลูกกลม ต้นนี้แบบลูกกลม
อยู่ว่ามีกี่ชนิด
Kerne rein. Allenfalls. Den musst du nicht
แต่ว่าประโยชน์มากมายนะเบาบับเนี่ยเจ้าค่ะประโยชน์มากมาย แล้วก็หาไม่ค่อย ได้
What happened with this one?
That one is four uh, four four flavors.
Four flavors.
อ่าฮะ The other one is uh,
Pure, pure.
อเมริกาโน่
Hast du noch so viel?
No change. It's no change. It didn't happen. I'm so sorry. I'm so sorry, madam. Oh, yeah.